สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เฮลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอามาแต่ทางใด
มาตะวันค่ะ
คือได้ย่างมาไปเฮ็ดหยังวัดน่ะ
ไป ไปเฮ็ด
เหมารถไปทำบุญ
ไปอันทำบุญ
เหมารถไปเฮ็ดบุญเบิด
เฮ็ดหยังเกาะ เหมารถไป
หนู
สี่ร้อย
เฮ็ดบุญ
หนูนี่หนูไปซอยดาวหนูได้อันนี้
ก็จะ
ได้หยังสู่
เอาส่วนสูงฝากพี่เปาเลยเด้อ
กับคู่ค่ะ
ส่วนสูงของผู้ใดกับของพ่อพ่อหลอด
ของปลอดปลอดได้ส่วนสูงในกระมัง
ของพ่อหลอด
พ่อหลอดในส่วน
สองหน่วยกระมังก็เลยบ่เอาเด้แท้ท่านในวัดก็คุ้มอยู่ได้ละเงินร้อย
โอ้ย
สามสิบห้าบาท
อุ๊ยเอาคือดีแท้ของดีนี่นี่
บัตรละสามสิบห้าบาทค่ะ
แต่ว่า
เอาไปใส่ให้เราบ่ค่ะมีมีผู้เอาไปใส่บ่
บอปลอดแล้วจะไปซอย
บ่บ่เดี๋ยวอีเวอร์ก็ญาติไปใส่แล้วพ่อใหญ่หลอดก็สิใส่เอง
เออเออ แล้วก็ได้ข่าวสารเนี่ยอันนี้นี่ไปฝากป้าแหลม
อิหยังกับคุนี่บ่
เดี๋ยวเข้าไปหาพ่อแหลมค่ะ
งาน
เพราะว่าหนูคิดฮอดบ่ได้พ่อพ่อสอง
ผมเลย
โอ้ย
แล้วก็ไปหาแม่ติมให้มันแล้วเออไปเรียนวันละนิดที่แจ่มใสวันละหนึ่งชั่วโมงว่าหมู่บ้านหมู่บ้านขาดช่วง
เมื่อวานนี่ขี่เครื่องบินเวินเวินกลับมาผู้เดียวว่าซั่น
เจ้านะ
แม่น
แล้วเอิ้นพ่อ
ยังเป็น
อีแม่กินข้าวแรงมาไป อย่าลุกเด้อลุกออกจาก
เขาเขาลอยได้สาดน้อยๆน่ะล่ะติโอ้ยหวัดดีจ้า อันนี้น้องอีหยังก่อนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนั้นมาก็เอื้อยก็น้องบอสโจรับแล้วแม่น้องหยังเกาะ
น้องฟ้าใสค่ะ
เออ ฟ้าใสที่รับ
สวัสดีค่ะ
ที่รับอยู่ในอันกลางวงอันบ่
อันนี้น้องฟ้าใสอันนี้น้องชมพู่นุช
บ่ค่ะนี่น้องฟ้าใสนี่น้องฟ้าสางค่ะ
คือว่าไปทั่วแถว
อันนี้น้องฟ้าเหลี่ยมค่ะ
ว้าย
เอาอีหยังนี่
เอาอีกผู้หนึ่งไปใส่อีหล่ะ
อันคือเปินเวินเทมมัน
อีหยังนี่ลูก
แม่บ่ค่ะ
แม่ครับ
ฮะ
แม่นแม่เธอน่ะ
ของเจลอด
แม่อยู่ข้างในค่ะ
เออ
เปิด
หนูได้กับครูกับ
แม่อยู่
อันนี้จะไปยังนี่ลูก
ข้าวสารค่ะเอาไปให้พ่อหลอด
ห้องไผ่นี่
เออพ่อแหลมค่ะ
ผู้ใดได้
เดี๋ยว
หนูได้
มันเป็นห
พอแล้วแล้วกิน
มันเป็นหอของมากินน้ำตีสนอก
พอแล้วแล้วกินอันนี้ตัวบักกะเบา โอ้อ้อแมน
แล้วมากินกล้วยต้องหากล้วยไปแล้ว
เว
แล้วมากินกล้วยบอแล้วมากินกล้วยใบเขา
้ เออเออเออ
อีหลีอีหลีเด้
เอียงคือปรากฏบาเขาแม่
กินกล้วยกับเขาไง
หรือว่าเอามาบายเบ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 ใส่
แล้วมา แมน
ใส่น้องฟ้าใสมื้อนั้นพอพ่อโจรับเด้มื้ออยู่ศรีบัวเรือง
อันนี้เส้นหนา
เพิ่น
มา
ดู
รับกันอยู่กลางประชุมเลยเด้
ไปนี่ มาแล้วไปนี่
ไสอันนี้มาเล่นมาโลก
เมื่อนี้กะ
พ่อโจ
มาเล่นน้ำ
มาเล่นมาเล่นซื่อๆเพราะว่าพ่อโจรับเอา
เอาผู้เสีย
ของเราผู้ใหญ่กว่า
แล้ว
คือว่าเอาไห่บ่
เฮา
เรารับเอาเลยเด้ถึงมื้อ
แม่น
เมนบ่คะได้ขึ้นเช็คเศร้ารับเลย
นั้น เรา เอาว่าถ้าได้ขึ้น check sound ดิมื้อนั้นเนาะ
เมื่อนั้นคืนนี้
พักแพง
เออขึ้นแล้วสะดอกออมแปมก็ได้
ขึ้นบ่เฮารับหมายถึงไว้ทางล่างแหละรับแล้วขึ้นแล้ว
รับเลย
รับก่อน
แต่งตัวขึ้นห้านเป็นอย่างสั้น
ไปไม้ทองคำมาดินี่
แต่งตัวขึ้นห้านรถมานี่ไป
ไปไปทองคำอะไรลูก
ไม่เท่าความสามไว้ค่ะ
สามไว้
แต่แต่จักปีนี่
มีแม่มีลูก
อย่าง
คุณแม่นำ
แต่แต่จักปีนี่
ประมาณปีสองปีก่อนค่ะ
อีหล่าไปจักปี
ปี
อืม
ไม่ทองคำเด้อลูก
สิบปีค่ะ
อายุสิบปี
เอาเธอกับไปคือกันเตะ
แมนโซเฟียกับแมนไม่ต้องคำดิ
สูก็จะเป็นไปแต่ไม้ทองคำเนาะสู
ไอ้เป่าไปไหมต้องคำบอ
บ่จ้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าโยนมันเล่นบ่ทัน
คือจีว่าไปเนี้ยอื่นอีกล่ะ
อย่าเฝ้าโยนเออ
ไอ้เป่าคือว่าไปไหมต้องคำน้ำลูกแน่
บ่ได้มักไม่ต้องคำเนาะ
โอ้ย มักแนวอื่นมักอมไหมแหมโอ้ย มักอัน
ไปกันหัวไว้ได้มาเรียมมาเตะ
มักบายไหม
นึกว่าจะจำกันไม่ได้ก็ยังจำกันได้อยู่นะไทยนากลาง
เบื้องนอกก็พี่ใหญ่พี่น้องผู้ใดพี่ใหญ่พี่น้อง
เออผู้ใดผู้ใด
อันนี้สิบห้าปี
สิบห้าปี
อันนี้
อันนี้อันนี้เอื้อยปีหนึ่ง
มาเอี่ยมาหลอดแท้
ซุ้มหลอดๆนี่ละ
ว่าหลอดจะว่าหลอดนี่หลอดพี่เพ
อีพ่อเกือบเจ้านั่นบูชาตัวซะพอ
อีพ่ออีพ่อเอาเกิบไป
โอ้ยอย่ามา
ฟ้าใส
ซ่าเถอะ
ฟ้าใส
สามสิบห้าบาท
สอยดาวได้เกือบกัน
ผมนึกว่าแต่เขาลุมอะไรกัน
ใส่ขึ้นมือใส่
ที่ไหน
ใส่บ่ได้เหรอเนาะ
ใส่มือแรงนี่ใส่
น้องฟ้าใส
ถือเอาเนาะ
บอพอหลอดแล้วไปยังซี่ใส่บ่ได้พ่อก็จะถือเอา
อยู่ไกลค่ะ
อยู่ไกลกัน
อุ้ยมันบ่หลบ
อีเวอร์ใส่มาดอกตีนเปิม
เพื่อตีนเปิม
เขาใส่บ่ได้
หกสิบโลค่ะ
เออเพราะเขาว่าเขามีเกือบน้ำ
นี่ครับอยู่กับ
ที่หลังพัฒนาการนี่เนาะ
อีหลาไปได้ยังวะนี่
ซอยดาวค่ะ
สวยดาว
มันมานั่นคือกะละมัง
บอสได้ได้เข่าคือยังอันนั้นคือยังไป
อันเช้าวันนี้หน่อยนึงก็ไปปลาโป้งหน่อยนึงก็ไปกันกิจกรรมกิจกรรมนันทนาการ
อันนั้นก็คืออันนี้อันผู้หนึงอีกนั่นน่ะ
ผู้ใด
อีหลาน้อยนั่นก็คือกัน
แม่
มาเนี่ยก็เขาพูดแล้วก่อน
มาเขตบุญ
เออ
อีหลาไปเออสาวดอยนะครับ สาวดอย
ซอยดาวค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อบัดได้แท้
ได้เขาชั้นอาหารแห่งกะคู่กะคู่นี่เพิ่นให้มามาเขาเด้
ซากแม่กระทากอ
พอดีเลย
อังกอ
มามา
เมียน
ทักว่าอีหยังดอก
กะละมังกับตะกร้าข่อยทำบุญต่อเลย เพราะว่ามันมีหม่องวางไว้รถบ้านข่อยเต็ม
เดี๋ยวเราจะไปเอามาไปให้พ่อแหลม
เอาผมทำบุญต่อเลยครับอะจักเสียมาไว้หม่องไหนแม่นรถพญาโก้เต็มหมดล่ะ
แต่ที่ที่อยู่กับบ่ได้เมียบ้านก็ยังอยู่
เออ
รับเลยค่ะ
กำลังคงซอยดาวเขา
โอ้ยคนมาหลายให้
หลายก็นี่อยู่
หนูจะไปให้พ่อแหลม
สาดเต็มอ่าง
หนูจะไปให้พ่อแหลม
สาดเต็มอ่างลากเลย
ป้าแม่
ไปไปเขาไปหลังห่านเขาพ่อแหลม
ที่บอลกะมีบ่
เดี๋ยวตามไป
กะลองแต่ว่าได้ตีค่ะ แต่ล่ำเป็น
คือคือความหมายเขาไปกับเอ่อไปกับวงเฉยๆแต่ไปกับวงลำซิ่งเฉย
จะไปหยังพ่อโจคือรับปั๊บแบบเลย
นี่แหละครับ คนคนนี้แหละครับ น้องฟ้าใสนะครับนี่นะ
รับอยู่ตรงกลางที่ประชุมเลยล่ะ
ใช่รับ
จะได้ตบมือสวดสวดเอา
ทุกกับประมาณสามร้อยกว่าหน่วยตา เอามาเรานี่คือโอ้หน้าโอ้หน้าตาสวยสดสวยเลยนะ
ๆสวยเหรอ
ยิ้มมีรักยิ้มด้วยนะ
โอ้ยมีมีตั้งแต่มือมาทีแรก
ตัวร้ายนะเนี่ย ตัวร้ายดาวรุ่ง
พวกกันตัวไล่ผมสอนได้ดีมากเลย
เอาขึ้นมา
ตัวไล่ฝากไปกับผม
เอาทำไมพ่อหลอยว่า เอาดีเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
อ่าถ้าตัวร้ายนี่ฝากไปกับผม
ฟ้าใสอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบห้า
ที่ผ่าเองนะ
อุ้ยทำยังไงคนจะเกลียดนี่ยก
อายุยี่สิบสี่
ไม่ได้ถาม
อ๋อนี่อ่อน
ไม่ได้ถาม
มาถึงคนนี้24 ปี
ไม่ได้ถามเลย
แต่หน้าเขาหน้าเขาเหมือนสิบหน้าเขาเหมือนสิบสี่สิบห้านะ
นี่ครับพี่น้อง
หน้าเขาเหมือนสิบสี่สิบห้านะ
พี่เปา
น้องฟ้าใสอยู่อ่ะอำเภอไหนนะลูก
เล่าตัว นานเออสามสิบแล้ว
อำเภอหน้ากลาง
จ้าจ้า
โอ้หน้ากลางเนาะมื่อนี้พอดีสาว
จ้า
สาวหน้ากลางสาวหน้ากลาง
หน่อยเขามาเล่นอยู่เล่นเล่นอยู่โน่นสัง
จ้า
เอามื้อนั้นอากาศเย็นเด้มื้อนั้นเนาะ
ก็เลย ก็เลยแวะมาหาพ่อโจ
แม่นจ้า
หนาวหนาวๆทั้งขี้อ้อย
แล้วได้คุยกับเพิ่นและไป
ยังค่ะ
สวัสดีครับพ่อฮอดดีสวัสดีครับพ่อ
รายละเอียดยังไม่ได้คุยเลย
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
วันนี้วันนี้มาคุยเลยเนี่ยก็คือครับเอานี่ครับพี่น้องบอโจมารับเลย
ครับผม
เสียไปอยู่วงสองเนาะเดี๋ยวจังไหนจังว่ากันมื่อนี้มากับไผลูก
มากับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็อาวค่ะ
อืม
ข่อยบ่ต้องเว้าดอกไอ้ตุ้ยเลาเว้าแทน
อื มนี่ครับพี่น้องฝากพี่น้องไปติดตามมาได้พี่น้องทั้งเฟซแต่ฟ้าใสเนี่ยบ่ธรรมดานะครับเนี่ยสามวัยเลยเนาะไม้ทองคำเนาะอืมมาเจอหมอลำเพิ่นเข้าไปมันนั้นไปบ่เป็นครับ
แม่นค่ะ ลงฮอดซีนค่ะ
อย่าเฝ้าหลงลูกอย่าเฝ้าหลงอย่าเฝ้าหลง นี่
ก็สิลงไหมน่ะเพลงนี้มันบ่ได้ร้องโดนไหมค่ะ
อื มอีหลาลดหุ่นนะลูกเด้อมันสิอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะนี่
ค่ะ
อืม
เขากำลังยืดกำลังยืด
พี่ปอว่าไง
กำลังยืด
อืม
กำลังยืด
กำลังยืดเนาะ
หมายถึงว่าขี้โพนะกำลังยืดออก
แม่ก็บอกว่าให้ลดหุ่นได้แล้วเด้อ
เว้าเล่นเว้าเล่น
เออนี่ครับพี่น้อง
ลูก
นี่ครับ บอสโจว่าขึ้นวงสอง
กินโลดมันแซ่บ อย่างน้อยอย่างเอาอย่างมาให้ดอทางนั้น
กินกำลังแซ่บนะคะ
เนี่ย นี่เรากินหลายๆพอมื้อนี้มื้อนี้สู้ว่าพอโจยขึ้นน่ะวะสิขึ้นได้บ่เนี่ย
ขึ้นได้
เสียงคือบ่เป็นตาบ่คือคนบ่สบายเนี่ย
แม่นค่ะบ่สบายค่ะ
อืม
ปัดปังปิ้งเหรอ
กินยาว่าสิเซาให้ทันมื้อนี้ก็บ่เซา
มินิคอนเสิร์ตบ่ได้ไป
แล้วสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกได้ข่าวว่าบอกว่าจะปิดเทอมวันไหนนะ
วันที่แปดค่ะ
รู้ว่าถ้าพอจอยขึ้นวงใหญ่นี่พร้อมเลยไหมเนี่ย
พร้อมเลยค่ะ
อืมพร้อม
ไปทำปุ๊บพร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยที
แม่นค่ะ
อ่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพอกันไหม
แต่ พี่ปอบอกว่าก่อนจะอยู่ยาวต้องเอ่อต้องต้องอยู่ให้ได้ก่อน
อยู่ให้ได้ก่อน
อยู่ให้ได้ก่อน
จะ
ช่วงนี้ช่วงทดสอบเลย
บ่ได้อยู่มันบ่ได้
มีนาเมษาพฤษภานี่นี่แหละนาฮอดนี่แหละ
บ่ได้ง่ายเดะอยู่วงหมอลำบ่ได้ง่ายเดะ
อืมลูกสาวคอยพี่น้องสุดยอด
อ่าเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับผมบรรยากาศ。